เนี่ยครับสาเหตุแอร์น้ำหยดนะครับ เมือกจะอยู่ใน ร่องตรงแผงหลังนะครับ เห็นไหมครับ เมือกเต็มเลย เนี่ยครับไล่ๆออกมาตามร่องเนี่ยออกมาเยอะเลยนะครับ เป็นชิ้นๆเลยนะครับ เนี่ยครับไล่ตามร่องออกมานะครับ เมือกออกมาเป็นก้อนๆนะครับ เนี่ย ลูกค้าแจ้งว่าแอร์น้ำหยดนะครับ
เดี๋ยวไขควง ไปดูขอโทษ
ล้างแล้ว ยังน้ำหยดอยู่นะครับ หรือ ใช้ได้ ไม่กี่อาทิตย์หรือเดือนกว่าๆก็หยดอีกนะครับ เนี่ยแหละสาเหตุนะครับ ที่ทำให้เกิดน้ำหยดเร็ว ดูเศษๆที่มันออกมานะครับ จากร่องน้ำนะครับ ที่ถาดแผงหลังนะครับ นะครับ เป็นก้อนๆนะครับ เห็นไหมครับ
นี่รอย รอยมันอยู่